ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเป็นชุด ไขปลาวาฬปัดเงาโลหะนะครับ ที่นิยมเอาไปใช้ก็จะเป็นงานเหล็กอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลสนะครับ หรือในแนวประเภทงาน DIY หรือ งานเกี่ยวกับ ประดับยนต์นะครับ จะเริ่มต้นด้วยตัว ไขปลาวาฬสีขาวครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขนาด 300 กรัมนะครับ ตัวนี้ใช้คู่กับ ล้อผ้ายีนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขัดหยาบครับ ล้อผ้ายีนจะเป็นขนาด 4 นิ้วคูณ2/8นะครับ ตัวนี้เป็นเริ่มต้นด้วยการขัดหยาบนะครับ หรือเตรียมผิวนะฮะ หลังจากนั้นจะมาปัดเงาด้วยตัวไขปลาวาฬสีฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 300 กรัมนะครับ อาจจะใช้คู่กับล้อผ้าดิบนะครับ ตัวนี้ขนาด 4 นิ้ว 4 คูณ 1/2นะครับ แล้วจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เช่น ตัวนี้จะเป็นหัวดูดสำหรับสว่านนะครับ ตัวนี้จะ เปลี่ยนใบขัดง่ายนะครับ จากใบ ล้อผ้ายีนเป็น ล้อผ้าดิบนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวดูดสำหรับลูกหมูนะครับ ตัวนี้ ใช้กับลูกหมู 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางที่ 615 บาทครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นเหลือ 599 บาท เก็บเงินปลายทางเช่นกันฮะ สนใจติดต่อโทร 0616546422 ขอบคุณมากครับ